นะมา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 คิดพร้อมกันเนาะนะมาฟังพร้อมกันวิธีทำนะสองแบบคือเราใช้ข้าวสารกับ ใช้ทองนะส่วนมากบ้านเรานี่คือใช้ทองเอาสมมติว่าคนตายผู้ชายอายุห้าสิบปี นะอันนี้เราจับปากกาเริ่มเขียนตามได้เลยนะทำเป็นตัวอย่างเป็นบรรทัดฐานให้กับเราไว้คิดเทียบกับนะมัยยิตคนต่อไป สมมติว่าคนตายนี่ผู้ชายอายุห้าสิบ เพราะนั้นขั้นตอนแรกเราจะต้องเอาสิบสอง มาลบห้าสิบคน นะเพราะว่ามัซฮับอานาฟีที่เราตักลิดปฏิบัติตามเนี่ย เขาคิดอายุอาเกณฑ์บาลีกนี้ สิบสองปี เพราะนั้นห้าสิบปีลบสิบสองก็เหลืออยู่สามสิบแปดปี อ่าท่านเนาะเหลืออยู่สามสิบแปด หลังจากนั้นขั้นตอนถัดมา เรามาคิดว่าหนึ่งปีนี่มีอยู่สามร้อยหกสิบวันหรือสามร้อยห้าสิบอาแล้วแต่เราเลือก นะพอสูตรของอานาฟีมันบอกให้เราเลือกเอาใช้ได้ตั้งเพียว่า หนึ่งปีเราจะเอาในอัตราสามร้อยหกสิบวันหรือหนึ่งปีสามร้อยห้าสิบอา เอาสมมติเราเลือกหนึ่งปีสามร้อยหกสิบ นั่นหนึ่งปีนี่สามร้อยหกสิบวัน เนาะและหนึ่งวันนี่หกวักตูหนึ่งวันหนึ่งคืนตามมัซฮับอานาฟีของการละหมาดเทวายิบนี่ก็คือหกวักตูรวมโดยวิเทน เมื่อหนึ่งวันหนึ่งคืนหกวักตูหนึ่งปีสามร้อยหกสิบวัน หลังจากนั้นเอาสามร้อยหกสิบวันคูณด้วยหก เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบวักตู อ่าเนาะแสดงว่าหนึ่งปีนี่รวมเม็ดเลวนะรวมหมดเลว วักตูละหมาดของนายกอคนนี้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบวักตู อ่านั่นหนึ่งปี ภายหลังจากนั้น อายุผู้ชายคนนี้ตัดสิบสองลบสิบสองเหลือเหลืออยู่สามสิบแปดปี เนาะ พอเหลือสามสิบแปดนี่ก็เอาสามสิบแปดปีนี้แหละคูณกับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบวักตู เพราะนั่นคือเป็นอัตราต่อหนึ่งปี อายุสามสิบแปดปีนี่คูณด้วยสองพันหนึ่งร้อยหกสิบวักตูเท่ากับ แปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตู อ่าเนาะ ข้าได้แปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตู เพราะฉะนั้นอายุของผู้ชายคนนี้ ห้าสิบปี เมื่อลบสิบสองเหลือสามสิบแปดปีละหมาดของเขาทั้งหมด แปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตู อ่านี่ อ่ะได้มาเลย <coughs> นี่แหละ <coughs> ได้มาเลย ถึงเพราะนั้นแต่ละวักตูเนี่ย ต้องเสียข้าวสารหนึ่งกิโลครึ่ง ต้องเสียข้าวสารหนึ่งกิโลครึ่ง เพราะครึ่งคันตัง แต่ถ้าเอาตามอุลามะอีกกลุ่มบอกว่าหนึ่งกันตังเลยนั้นหนึ่งกันตังเลยนั้นก็ต้องเอาสามโลคูณด้วยแปดหมื่นสองพันแปดสิบ เอาเราเอาครึ่งหนึ่งพอเลยอ่าตามอุลามะที่โมสเนบนำเสนอ เพราะฉะนั้นเราเอาแปดหมื่นสองพันแปดสิบหารด้วยหนึ่งจุดห้า อ่าเท่าใดได้ผลลัพธ์ อ่ะลองจิ้มเลยเท่าใดได้ แปดหมื่นสองพัน อ่าแปดสิบวักตู อ่าเอาไป ทำเพื่ออะไร คูณเลยนะ อ่าคูณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เพราะว่ามายังของนายโกคนนี้สามสิบแปดปีเฉลี่ยมาแล้วแปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตู คูณด้วย หนึ่งจุดห้า เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ อ่าเท่ากับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเซน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ยี่สิบกิโลกรัม อีน่าเสียสารเป็นเซนกิโลนี่ เอาสมมติกินสารขนาดเทวา โลยี่สิบบาทพอ นั่นหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบคูณด้วยยี่สิบบาทนี่สารกิโลละยี่สิบบาทนี้เท่ากับ อ่านะสองล้านสี่แสน หกหมื่น สองพันสี่ร้อย บาท เอ๊ะนะพอได้ทำกันนะสองล้านเรือ <laughs> สองล้านเรือเพราะนั้นเนนนทรัพย์สินมูลค่าของเราห้าเบี้ยมาสองล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยบาทนี่คงจะยาก น่ายาก ถึงเพราะนั้นเวลาเราทำนี้ เพราะเหตุนี้เองเนี่ยต้องใช้ทุนทรัพย์ตั้งสองล้านวะ แน่นอนเราคงจะไม่มีความสามารถตรงนั้น แต่เรามีสารอยู่สามกระสอบ ยกตัวอย่างว่าเราจะทำข้าวสารทั้งสามกระสอบพอ นะเรามีทุนทรัพย์ที่จะซื้อข้าวสารนี่ประมาณสามสอบ นะ เอาสมมุติว่าเราจะทำการรุ่นข้าวสารทำปาเดียด้วยกับข้าวสารนี่ใช้สารทั้งสามสอบ อ่าในตัวอย่าง เพราะนั้นสามสอบนี่เราไปซื้อสารมาสามกระสอบ กระสอบหนึ่งก็คือสี่สิบแปดกิโล เพราะนั้นสามกระสอบคูณสี่สิบแปดก็เท่ากับ ร้อยสี่สิบสี่ อ่ากิโลกรัม อ่านี่ได้มาแล้วเนาะ สารเราไปซื้อมาสามกระสอบปั๊บเนี่ยกระสอบหนึ่งสี่สิบแปดกิโล เพราะนั้นสามคูณสี่สิบแปดข้าวสารสามกระสอบนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลกรัม ในขณะเดียวกันหนึ่งวักตูเนี่ย ทองจดใจข้าวสารครึ่งกันตัง ก็คือ หนึ่งจุดห้า กิโล อ่า หนึ่งจุดห้า กิโล ต่อหนึ่ง วักตู เพราะฉะนั้นจำนวนข้าวสารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลเนี่ย สามกระสอบแล้วนะสี่ร้อยสี่สิบสี่กิโลนี้ เรารุ่นไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลนี้ ถามว่าในข้าวสารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลนี้นี้สามารถชดใช้ละหมาดได้กี่วักตู การลักการทำเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไป ห้าหารหนึ่งจุดห้ากิโล เท่ากับ เก้าสิบหกวักตู อ่าเก้าสิบหกวักตู แสดงว่าสารของเราสามกระสอบเนี่ย ในจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลกรัมนี้ เรารุ่นไปที่หนึ่งสามารถที่จะชดใช้ชดเชยละหมาดของผู้ตายนั้น ได้เก้าสิบหกวักตู ตรงนั้นท่านเนาะคิดไปช้าๆพร้อมกัน นะ เอาหลังจากนั้นถามว่า โยนละหมาดของมายัดคนนี้ตั้งหมดเลวนี้ก็คือแปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตูอยู่ ในระยะสามสิบแปดปีที่เราคิดมา รุ่นข้าวสารสามกระสอบไปที่หนึ่งชดใช้ได้ข้าวสิบหกวักตู ถามว่าแปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตูนั้นเราจะรุ่นข้าวสารนี่กี่ครั้ง อ่านี่ ในจำนวนละหมาดของนายกคนนี้สามสิบแปดปีวักตูละหมาดทั้งหมดแปดหมื่นสองพันแปดสิบวักตูนี่ เราจะต้องรุ่นข่าวสารนี่กี่ครั้งในข่าวสารจำนวนสามกระสอบ วิธีคิดก็คือต้องเอาแปดหมื่นสองพันแปดสิบ หารเก้าสิบหกเท่ากับ แปดร้อย ห้าสิบห้าครั้ง อ่านี่เพราะฉะนั้นได้ข่าวสารมาสามกระสอบนี้เราต้องรุ่นนะให้รุ่นไปรุ่นมาใช้ จำนวนทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบห้าครั้ง อ่านะ ก็ไม่ใช่ฮิตเหมือนกันเลยไม่ใช่หน่วยเหมือนกัน อ่านะไม่ใช่ฮิตเหมือนกันนะรุ่นกันแปดร้อยห้าสิบห้าครั้ง นะ นะ berah ini aku buat fidyah ganti daripada semayang nasi fulan nah, bin fulan aku hebohkan di kau. ไอ้นู้นก็ผู้ที่รับปาเกตที่รับก็ aku terimalah อ่า aku hebohkan di kau นะว่ากันไปสิก็เหมือนที่ผ่านมานะเพราะนั้นสรุปว่าในจำนวนข่าวสารสามกระสอบ เหลือมายัดหลบสิบสองปีเหลือเหลือสามสิบแปดปีนี้เราจะต้องรุ่นแปดร้อยห้าสิบห้าครั้ง เพราะฉะนั้นหลักการว่างอยู่ว่าถ้าข่าวสารมากเราก็รุ่นหน่อย แต่ถ้าข่าวสารหน่อยหนึ่งกระสอบนี่ต้องรุ่นกันมากหลายครั้ง อ่านี่ เอาหลังจากนั้นมาเลยบวช อ่ามาเลยบวชแล้ว สามสิบแปดปีนี่หนึ่งปีนี่สามสิบโม นะคิดเต็มเลยสามสิบนะ เพราะนั้นสามสิบแปดปีกับสามสิบคูณสามสิบแปดเท่ากับ อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบโม นี่คือ สามสิบแปดปี บวชทั้งหมดหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบวัน เพราะฉะนั้นสามเก้าสารสามกระสอบนี้เรารุ่นได้ไปเก้าสิบหก เก้าสิบหกโมเก้าสิบหกวัน นะถามว่าในจำนวน บวชทั้งหมดที่ค้างอยู่เนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เราจะต้องรุ่นข่าวสารสามกระสอบกี่ครั้งก็เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อาหารด้วยเก้าสิบหกเท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปด ครั้งปัดเป็นสิบสองครั้ง อ่านี่เพราะฉะนั้นบวชปั๊บเรารุ่นสิบสองครั้ง นะ beras ini aku buat fidyah ganti dari puasa fulan bin fulan aku hebohkan di kau. Ah ini eh, คนที่รักก็บอก aku terima lah aku hebohkan di kau. สิบสองครั้งจบ อ่าอันคือ บวช เอาทัดมาวิธีการเราไม่ต้องการทำกับข้าวสาร นะแปดสิบอาแปดร้อยห้าสิบมาไม่รอดรุ่น ทำกับทองวะ อ่านะวิธีทำกับทองแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการจะทำกับทองเนี่ย เอายกตัวอย่างง่ายๆว่าอัตราทองคำนี้แต่กับสองหมื่นบาท นะนี่นี่คือแค่เพียงตัวอย่างนั้นพอเราต้องประเมินความเป็นจริงว่าขณะนี้ที่เราทำฟาเดียเนี่ยบาทหนึ่งกันกี่เบิ้ล ราคา แต่นี่ยกตัวอย่างให้เป็นตัวอย่างว่าหนึ่งบาทต่อกับสองเบิ้ล นะหนึ่งบาทเนี่ย มูลค่าของทองคำหนึ่งบาทต่อกับสองเบิ้ล เสร็จแล้วเราเอาทองมาสิบบาท นะเอามาทำปาเดีย สิบบาทนี่บาทละสองเบิ้ลแสดงมูลค่าของทองคำสิบบาทเท่ากับ สองแสน ทรัพย์สินมูลค่าของทองคำที่เรายังอยู่ครอบครองนี่สองแสนบาท หลังจากนั้นขั้นตอนที่เราจะคิดถัดมาถามว่าสองแสนบาทนี้ หากนำไปซื้อข้าวสารนั้น ได้กี่กิโล อ่านี่จากมูลค่าของทองคำนี่จะต้องเปลงว่า ถ้าไปซื้อสารนี่ ได้กี่กิโลในอัตราข้าวสารโลโลเท่าใดเลยแต่เราจะคิด แต่เราสมมติว่าโลละยี่สิบบาท ข้าวสารโลยี่สิบบาท เรายังมูลค่าของทองคำอยู่สองแสน สองแสนนี้นี่ถ้าซื้อข้าวสารโลยี่สิบบาทนี่ได้กี่กิโล อ่ะ หนึ่งหมื่นกิโลด้วยการที่เอาสองแสนตังแล้วก็หารด้วย ยี่สิบ เท่ากับหนึ่งหมื่นกิโล ท่านเนาะ แสดงว่าทองคำสิบบาทนั้นมูลค่าสองแสนบาทนั้น สามารถที่จะซื้อข้าวสารโลละยี่สิบบาทได้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นกิโล ตรงนั้นท่านเนาะหนึ่งหมื่นกิโล ภายหลังจากนั้นเอาข้าวสารหนึ่งหมื่นกิโลนี้นี่ ในอัตราละหมาดหนึ่งวักตูเนี่ย หนึ่งวักตูนี้จะต้องจ่ายข้าวสารเท่าใด หนึ่งจุดห้า กิโลครึ่ง เพราะฉะนั้น ละหมาดหนึ่งวักตูจะต้องเสียสารชดเชยหนึ่งกิโลครึ่งถามว่าในหนึ่งเบิร์นกิโลข้าวสารนี่ข้าวสารหนึ่งเบิร์นกิโลนี้ สามารถที่จะจ่ายชดเชยละหมาดของผู้ตายได้กี่วักตู อ่าหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกวักตูเอาตีว่าหกพันหกร้อยหกสิบหกไปก่อนมันง่าย นะด้วยการที่เราเอาจำนวนหนึ่งเบิร์นหารด้วย หนึ่งจุดห้า นะ อ่าเท่ากับ หกพันหกร้อยหกสิบหก วักตู แสดงว่า ทองสิบบาท มูลค่าสองแสนของทองนั้น เรารุ่นไปที่หนึ่งให้กับปาเกตที่รับนั้น รุ่นไปครั้งหนึ่งเท่ากับว่าสามารถชดเชย ละหมาดของผู้ตายได้ไป หกพันหกร้อยหกสิบหก วักตู อ่ารุ่นไปที่หนึ่งนั้น หกพันหกร้อยหกสิบหก วักตู อ่าดีว่าไอ้นูเลยแล้วนะข่าวสารซ้ำซบรุ่นไปทิ้งได้เก้าสิบหกดอก อันนี้ท่องรุ่นไปทิ้งท่ากับสามารถชดเชยละหมาดให้กับผู้ตายได้ถึง หกพันหกร้อยหกสิบหก วักตู ดังนั้นยอดรวมของละหมาดมายัดคนนี้ทั้งหมดที่เราคิดตั้งเอาไว้อายุสามสิบแปด แปดเบิร์นสองพันแปดสิบวักตู ถามว่าละหมาดของคนนี้แปดเบิร์นสองพันแปดสิบวักตูเนี่ย โดยเรารุ่นปาเดีย จ่ายทองคำสิบบาทมูลค่าสองแสนนี้ นะแล้วรุ่นที่หนึ่งได้หกพันหกร้อยหกสิบหกวักตูถามว่าจำนวนวักตูละหมาดแปดเบิร์นสองพันแปดสิบวักตู จะรุ่น กี่หน อ่านี่ ก็ต้องเอาแปดเบิร์นสองพันแปดสิบวักตูหารด้วย หกพันหกร้อยหกสิบหก อ่าเมื่อหารกันแล้วผลลัพธ์ที่ออกมา สิบสองจุดสาม ครั้ง สิบสองจุดสาม ครั้งเราปัดไปเลยเป็นสิบสามครั้ง เพราะฉะนั้นละหมาดของนายโกคนนี้ แปดเบิร์นสองพันแปดสิบวักตูนี้ถ้าเราทำปาเดียกับทองคำมูลค่าสิบบาท ซึ่งมี มูลค่าเท่ากับสองแสนนี้เราจะต้องส่งเราจะต้องรุ่นทองคำไปจำนวนสิบสามครั้งพอเลย เกินเลยเจือแล้วรุ่นสิบสามครั้ง อ่านะ Emas ini ทองนี้นี่ aku buat fadiah ganti daripada semayang si fulan อ่า บินฟูลานะอ่าว่าไป ทองนี้ฉันทำปาเดีย เทนจากมายังของนายนั้นโลกของคนนั้นนะ aku hebohkan di kau อ่าเอาชานายกับฐาน อ่าปาเกตคนนั้นกรับ aku terimolah ฉันรับเลยแล้วก็รุ่นลบมาแล้ว aku hebohkan di kau อ่านี่ สิบสามครั้งตีรุ่น ทองไปครั้งหนึ่งได้หกพันหกร้อยหกสิบหกวักตูสิบสามครั้งก็ได้แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบแปดวักตูเกินเลย อ่าถือว่าพอเลย นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่เราฟังมาเนี่ย นั่นแหละนะ นะผมสรุปให้แล้ว นะวิธีการทำระหว่างทำแบบข้าวสารและทำแบบชายทองคำ นะเพราะฉะนั้นไอตัวอย่างอื่นๆเราสามารถที่จะเทียบเคียงไปได้ เนาะ
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบีผลบุญความดีทางไล่เลเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์